นี้ก็คือ มะพร้าวหมูสีครับ ก็เป็นพันธุ์ที่กินผลอ่อนนะครับน้ำมีรสชาติ หวานแต่ไม่หอมนะ ที่จังหวัดโคราชก็มีตำบลหมูสีด้วยอ่า ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่ามีมะพร้าวเยอะหรือเปล่านะครับ พันธุ์มะพร้าวพันธุ์นี้หรือเปล่านะ ก็ รอบหัวจุกนี่นะครับเป็นสีขาวนะครับ เมื่อดึงขั้วจุกออกจะมีสีชมพู ตอนยังไม่มีเนื้อมะพร้าวนะครับเป็นกะลาอ่อนนะครับรสชาติกรุบกรอบมันหวานอร่อย หากรอบขั้วจุกมะพร้าวเป็นสีเขียว เนื้อมะพร้าวจะยังไม่สามารถรับประทานได้ครับกะลาจะมีรสชาติฝาด ก็เหมือนจะดูที่สีของหัวจุกมะพร้าวนะครับก็ มีสีขาวแล้วก็สีชมพูแล้วก็สีเขียวนะครับ นี้คงจะต้องไปเรียบเรียงข้อมูลดูอีกรอบนะครับ อืมมะพร้าว <coughs> พันธุ์นี้นะครับก็ ดูแล้วสีเหลืองๆนะครับเหมือนอะไร มะม่วงสุกๆเลยนะครับนี่ก็เป็น มะพร้าวน้ำหอมพันธุ์ นาลิเกนะครับ ไม่ใช่นาฬิกานะครับ ก็ลักษณะของเขานะครับก็จะเป็นต้น เตี้ยๆครับอันนี้ ที่เห็นแล้วก็เป็นผลนะครับ ก็ผิวเนี่ยจะสีเหลืองนะครับ แล้วก็ ให้เริ่มให้ผลผลิตนะครับเริ่มให้ผลนะเมื่ออายุประมาณ สามถึงสี่ ปีครับ หลังจากการปลูก ก็จัดเป็น มะพร้าวสีเหลืองทองงาช้างนะครับ เหมาะสำหรับ ทานผลสด และปลูกเป็นไม้ประดับจัดสวนครับ จัดสวนไว้ก็เพื่อความสวยงามนะครับ มะพร้าวน้ำหอมพันธุ์ นาลิเก อันนี้ก็คือ มะพร้าวทองกับมะพร้าวเงินนะครับ สำหรับ การทำขวัญทารกนะครับ อันนี้ก็เป็นประเพณีเกี่ยวกับการทำขวัญทารกเกิดใหม่นะครับ จะใช้มะพร้าวที่งอกมีใบแล้วนะครับหนึ่งคู่นะฮะ ก็มาเข้าพิธีด้วยเรียกว่ามะพร้าวทองแล้วก็มะพร้าวเงินครับ ซึ่งก็จะใช้กระดาษทองแล้วก็กระดาษเงินนะครับ อ่ากระดาษทองกระดาษเงินนะครับก็มาปิดที่มะพร้าวอย่างละผลนะครับ เมื่อทำพิธีสมโภชเสร็จก็จะนำมะพร้าวไปปลูกพร้อมกับฝังรกของเด็กนะ ซึ่งที่ฝังรกเด็กตรงนั้นนะครับถือเป็นความเชื่อที่ว่าจะเป็นที่ปลูกบ้านสร้างเรือนต่อไปนะครับ และนี่ก็คือ มะพร้าวทองมะพร้าวเงินครับ เกี่ยวกับการนำขวัญของทารกครับ อันนี้ เรามาดู เกี่ยวกับ ความเชื่อของ เทพเจ้าของชาวอินเดียนะครับ ก็ชาวอินเดียเนี่ยจะนิยมถวายมะพร้าวเป็นลูกๆครับ เพื่อเป็นอของบูชาเทพเจ้าในศาสนาฮินดูฮะ ในชุดนี้ก็จะมี ดอกไม้กับ กล้วยนะครับ เพราะว่าทางนี้เขาเชื่อว่ามะพร้าวเนี่ยนะครับเป็นผลไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์ครับบริสุทธิ์แล้วก็สะอาด แล้วก็ รูปทรงสันฐานนะครับที่คล้ายศีรษะมนุษย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกแล้วก็ใยด้านนอกที่เหมือนปลอยผมนะฮะ กะโหลกมะพร้าวครับ คล้ายกะโหลกมนุษย์แล้วก็น้ำมะพร้าวนะด้านในเหมือนเลือดนะ และ เนื้อในสีขาวเหมือนสมองของมนุษย์ครับ การใช้มะพร้าวเป็นของบูชาเทพเจ้าจึงเปรียบเสมือนการแสดงความ อ่อมน้อมถ่อมตนอย่างที่สุดต่อ พระผู้เป็นเจ้าหรือเทพเจ้านะครับ อันนี้เป็นทางความเชื่อของ ศาสนาฮินดูนะครับ ซึ่งก็อ่านตาม reference นะครับที่เขาบอกมา ก็ <coughs> เป็น น้ำมะพร้าวกับสามความเชื่อครับ อันนี้ความเชื่อแรกนะครับ น้ำมะพร้าวอ่อนกับยาพิษและเวทมนต์ครับคาถาของชาวมาเลเซีย อันนี้อ่านตามที่เขาบรรยายไปนะครับ ก็ในตำราเกี่ยวกับยาพิษและเวทมนต์คาถาของชาวมาเลเซียครับกล่าวว่า <coughs> น้ำมะพร้าวอ่อนนะครับสามารถแก้พวกพิษร้ายต่างๆได้ โดยกำน้ำ โดยนำมาผสมกับน้ำอ้อยแดงครับครับหากใครถูก มอมยาให้หลับครับก็แก้เคล็ดด้วยการเอาน้ำมะพร้าวอ่อนนะครับ น้ำมะพร้าวอ่อนนะมาล้างหน้าแล้วดื่มกินเข้าไปนะ ก็จะหายจากอาการมึนงงได้ ก็ กล่าวทางวิทยาศาสตร์นะครับ น้ำมะพร้าวอ่อนมีคุณสมบัติเป็นธาตุเย็นครับสามารถขับพิษล้างสารพิษออกจากร่างกายได้นั่นเอง ส่วนข้อที่สองนะครับน้ำมะพร้าวบริสุทธิ์เสมือนน้ำนมแม่นะ <coughs> ในพิธีทำขวัญนาคครับจะมีหนึ่งขั้นตอนที่ผู้ทำขวัญครับจะต้องป้อนน้ำมะพร้าวอ่อนให้นาคได้ดื่มกิน อ่าเพราะความเชื่อที่ว่าน้ำมะพร้าวอ่อนเนี่ยป้อนให้นาคได้ดื่มกินเนี่ยเป็นน้ำที่เกิดมาจากธรรมชาติ การที่นาคได้ดื่มในครั้งนี้ก็เพื่อชวนให้คิดถึงค่าน้ำนมของแม่ที่เคยชุบเลี้ยง แล้วก็ ความเชื่อแม่ท้องกับการดื่มน้ำมะพร้าวอ่อนนะครับ ก็คนโบราณนะครับมีความเชื่อว่าการดื่มน้ำมะพร้าวอ่อนทุกวันนะครับในช่วง ตั้งครรภ์นะครับจะทำให้ ทารกในครรภ์ที่ไม่ดิ้นหรือมีการอ่อนเพลียแข็งแรงขึ้นครับและเมื่อทารกคลอดก็จะมี ผิวพรรณผ่องใสนะครับอันนี้พูดถึงเรื่อง สารอาหารนะครับ เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับ ก็มีการวิจัยพบว่า น้ำมะพร้าวมีสารชนิดหนึ่งครับที่ทำให้มดลูกบีบตัวและเกิดการชะล้าง จึงทำให้เด็กที่คลอดมาไม่มีไขมันติดตามตัวครับ แต่ก็ยังไม่มีงานวิจัยออกมาครับ ออกมายืนยันว่าน้ำมะพร้าวจะทำให้เด็กมีผิวพรรณดีนะ อันนี้ก็ ดูที่เขาทำ อะไร ข้อมูลประชาสัมพันธ์ในงานนี้นะครับอันนี้ก็แผ่นให้ดูนะครับ น้ำมะพร้าวกับสามความเชื่อนะครับ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังครับจากทางนิทรรศการของงานนี้นะครับ ตัวโชว์นะครับก็ ไม่มีน้ำมะพร้าวนะครับแต่ก็ลองบรรยายดูนะครับก็ทางการล้างหน้าศพด้วยน้ำมะพร้าวนะครับในพิธีกรรมทางพุทธกับพราหมณ์นะครับมีความเชื่อว่า น้ำมะพร้าวเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ครับเหมาะกับการชำระล้างการนำน้ำมะพร้าวมาล้างหน้าศพนะครับ ก็เปรียบเสมือนการล้างสิ่งโสโครกครับ ล้างเอ่อพวกอกุศลกรรมให้หมดสิ้นไปครับ ทำให้ผู้ตายนะครับเกิดความผ่องใสนะครับและเกิดความสงบในจิตใจครับแล้วก็เดินทางไปพบหน้าครับ อย่างปกติสุขครับ ส่วนความเชื่อที่ว่าน้ำมะพร้าวเป็นน้ำบริสุทธิ์ครับก็เพราะว่าเป็นน้ำที่ถูกห่อหุ้มด้วยเปลือกมะพร้าวอย่างแน่นหนาครับ ก็ส่วนแข็งของ มะพร้าวเนี่ยมันก็จะเอาไว้ปกป้องส่วนที่อ่อนนะครับ แล้วก็ มีกะลาเนี่ยนะครับ คอยบล็อกไว้อีกชั้นหนึ่งครับ นอกจากนี้ก็ยังมีความเชื่อว่านะครับ มะพร้าวที่ ต้นที่มาล้างหน้าศพครับยิ่งลำต้นยิ่งสูงใหญ่เท่าไหร่ครับ น้ำที่ได้มาก็จะยิ่งสะอาดมากขึ้นเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เขาจัดไว้เผยแพร่ภายในงานนะครับ นี่มาดูนะครับเป็น ศิลปะ ศิลปะที่เกี่ยวกับลิงทั้งหลายนะครับ อันนี้นี่ก็เป็นลิงใส่แว่นนะฮะ ใส่แว่นโอ้ นี่ใช้พวก ผลจากมะพร้าวนะครับ อ๋อมีจุดนั่งถ่ายภาพนะครับนี่ลิง ลิงเจ๊ยกเจ๊ยกนะครับลิงตัวเล็กนะฮะ นี่ก็ ลิงหลายสายพันธุ์เลยครับอันนี้ทำให้นึกถึงเอ่อรูปปั้นของ อะไรทหารจินซีฮ่องเต้นะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นกองทัพลิงนะครับ กองทัพลิงนะฮะ อยู่กับสวนมะพร้าว นี่นะครับเดี๋ยวดูอุปกรณ์ เจาะมะพร้าวนะครับ น่าสนใจมากเลย เอ่ออันนี้ก็แคะ
ใช่ครับสแตนเลส
แคะพวกเศษมะพร้าวออกจากหลอดกันนะครับ
สแตนเลสสามศูนย์สี่
นี่เป็นสเตนเลสนะครับ
มันดูกดเอาก็ได้
น้ำมะพร้าวก็จะออกมา
เนี่ยเวลาเราซื้อมา ก็มานั่งตอกตรงนี้
นี่
แบบนี้หนึ่งอันนะครับแต่อันนี้ได้แต่น้ำแต่จะมีแบบน้ำมันจะมีแบบอันใหญ่ด้วยเหมือนกัน
ก็ เก๋ไก๋ดีนะครับ
แบบอันใหญ่จะเป็นอย่างนี้
ผมก็เคยเห็นที่เนี่ยผมเคยเห็นที่เขาสาธิต
เนี่ยต่อออกมาจากตรงนี้
ขายดีมากเลยนะครับรู้สึก
ขายขายหมดแล้วครับ
ของหมดแล้วนะครับ
ครับใช่ครับ
นี่ สงสัย
อันนี้ได้ทั้งเนื้อได้ทั้งน้ำเลย
โอ้โห
ขายหมดแล้ว อย่างนี้ ครับแต่ลูกค้าสั่งจองได้ ใช่ครับแล้วก็มาตอก
อันนี้มีสั่งจองได้นะครับนี่ครับนี่ก็ดู
ตอก
สาธิตครับมี
พอได้พอได้ที่แล้ว
มีตัวเจาะกับค้อนนะครับ
แล้วก็งัดขึ้นเลย
แล้วก็งัดขึ้นนะครับ โอ้ ขายดีมากเลยนะครับ
ไป
ต้องต้อง pre-order กันทีเดียว อันนี้เครื่องปอกมะพร้าวสดนะครับ
อันนี้เคาะลงไปตุ้งตุ้งตุ้ง
ดู
ครับแล้วก็งัดขึ้นเลย
ยังไม่สาธิตจริงนะครับ
แต่นี้แปดร้อยเดี๋ยวถ้าลูกค้าเอา แต่ถ้าเป็นอย่างนี้จะปอกได้แค่อย่างนี้
นี่นะครับก็เป็นใบปลิวนะครับโบชัว
นี่ก็คือบอก
สอง
นี้ก็เป็น โบชัวนะครับเดี๋ยวตึงไว้ มาดูนะครับเอ่อ product ที่ได้จากมะพร้าวมีอะไรบ้างครับอันนี้ก็เป็น ของ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันท์นะครับสาขาเคมีนะครับก็มีเอ่อ เนี่ยครับ อันนี้เป็นลายแทงนะครับสนใจก็ ติดต่อที่เบอร์โทรกับ คิว อาร์ Code โดยตรงนะครับอันนี้ก็เป็นคล้ายๆอ่ากล่องโฟมนะครับอันนี้เนื้อสัมผัสนะครับ โอ้ก็ นิ่มๆนี่นะครับอันนี้ก็ เอาไป โอ้ใส่เข้ากล่องอันนี้ก็เก๋ไปอีกแบบนะ เอส เอส อาร์ ยู นะครับ นี้อ๋อมีอบรมทำ กระดาษเปลือกมะพร้าวด้วยนะครับอันนี้ คิว อาร์ Code นะครับ <coughs> อันนี้อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือน้ำหอมอโรมาครับ
อ๋อน้ำหอมอโรมานะครับต้องลองดูนะครับ
ครับ
<coughs> โอ้
เป็นกลิ่นมะพร้าวครับเน้นไปกลิ่นขนมนิดนึง
โอ้
<laughs> ให้เข้ากับงาน <laughs> ครับผม
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเลย อืม อันอันอันนี้ปักเข้าไปนะ
ครับผม
โอเคนะ ไอ้ product ตัวนี้ก็เป็น น้ำหวานจากตาลโตนดแท้นะครับ อันนี้เป็นผลงาน ทั้งจากวิจัยนะครับแล้วก็ทำขายนะครับของ มลพสวนสุนันทานะครับ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ สระผมนะครับ
ปิดผมขาวค่ะดูก่อนได้นะคะสมุนไพรค่ะ
โอ้วันนี้ปิดผมขาวนะครับสมุนไพรนะครับ อันนี้ก็ ซีรั่มน้ำมันมะพร้าวนะครับ อันนี้ <coughs> แชมพูสมุนไพรแปดชนิดนะครับ อันนี้ <coughs> ลายแทงร้านนะครับ อันนี้ก็ <coughs> สบู่มะพร้าวนะครับ สบู่น้ำมันมะพร้าวนะ นี่ก็ลายแทงร้านนะครับ นี่ก็ เอาไว้บำรุงมือกับเล็บนะครับอันนี้เป็น
ใช่ค่ะ มีค่ะ เป็น hand cream
ครับอันนี้ลายแทงร้านนะครับนี่นะฮะ นี่ก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับออร์แกนิก นี่ก็เป็นพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนนะครับสามถ้วยร้อยนะฮะ นี่ก็บ้านโดนัทนะครับ นี่ก็เป็น สมูทนะครับ น้ำหอมนะครับ แล้วก็คือร้านออโคโค่นะครับอันนี้ก็เป็นเค้กหน้านิ่มมะพร้าวหอมนะครับ สามกล่องร้อยนะฮะ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ นี่นุ่มมากเลยครับ อันนี้ก็คือ Royal Crown Bakery นะครับ นี่ครับอันนี้อร่อยมากครับเค้กหน้านิ่มมะพร้าวอ่อนอันนี้จะ มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ มะพร้าวทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็คือ ไดฟุกุนะครับมะพร้าวฝอยทองนะครับ นี่ก็ราคาสามเก้าหกสิบนะครับ นี่นะครับร้านไดฟุกุครับนี่โอ้อันนี้เขามา ชุมนุมอะไรกันนี่นะครับ รวมมิตรรักมะพร้าวนะครับ อ๋อจอปูหมูยอก็เป็นข้าวหลามนะครับ นี่ขนมหม้อแกงหกสิบบาท อันนี้ก็เป็น เอ็ม แอนด์ ที นะครับผ้ามัดย้อมบ้านโคกขามนะครับ อันนี้ ผ้ามัดย้อมจากสีจากเปลือกมะพร้าวนะครับ อันนี้ราคาก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทครับโหอันนี้ดูนะ อันนี้เป็น ตัวอย่างนะครับ การทำการย้อมสีนะครับอันนี้ผลิตภัณฑ์จาก <coughs> มะพร้าวสกัดเย็นนะครับ น้ำมันโลชั่นสบู่ก้อนนะครับ อันนี้ก็ใยบวบนะครับสามสิบห้า สามอันร้อยนะครับ อันนี้ก็ลายแทงร้านนะครับสมุนไพรสบาย at home นะ อันนี้ก็เป็น ร้านจากเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์นะครับ เฟซี่และอัญญานางสมุนไพรนะ
เพชรบูรณ์จะมีสไปรูลิน่าสาหร่ายเกลียวทองค่ะ
ครับสไปรูลิน่า
บำรุงผิวบำรุงหน้าค่ะ
นี่นะครับราคาตามนี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับโลชั่นทองคำลังไหมไข่มุกคอลลาเจนอันนี้ก็น้ำผึ้งป่านะครับ
ดูในห้องน้ำ
อันนี้ก็เป็นพวกมะพร้าวที่เอ่อเอามาโชว์ในงานนะครับ กาแฟมะพร้าวนะครับ อันนี้ร้านนี้ครับสยามสปูนคอฟฟี่นะครับนี้กาแฟ ผงนะครับ นี้ อเมริกาโน่นะมะพร้าวนะครับหกสิบบาทครับ อันนี้ ดีต่อใจเบเกอรี่นะครับชิ้นละสามห้าสามชิ้นร้อย เป็นโรตีมะพร้าวอ่อนนะครับสี่สิบบาทนะครับ อันนี้ในงานนะครับ อันนี้ไอศกรีมกะทิในกะลามะพร้าวนะครับ นี่ก็ สี่สิบบาทนะครับ อันนี้ก็ร้านต่อไอติมนะครับ ครับอันนี้ก็เป็น รวมๆในงานนี้นะครับ รวมงานอีเวนต์มะพร้าวนะครับ เล็กๆนะครับจัดอยู่ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสามสิงหาครับ สองห้าหกสามก็ยังอยู่ในช่วงโควิดก็ ใส่หน้ากากกันนะครับ นี่ครับ โกแก่ครับ ก็สวัสดีครับ สำหรับอีเวนต์ ประมาณครับ เอ่อสัปดาห์ถึงสิบวันนะครับ อันนี้ ไม่แน่ใจว่าเขา เล่นมุกหรืออะไรหรือเปล่านะครับ ว่า มะพร้าวพันธุ์หายากครับ มะพร้าวหาย อืม หรือมันมีจริงๆวะ ชักไม่แน่ใจ